สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิภาคบ่าย หุ้นนิเคอิภาคบ่ายวันที่เก้าเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดนะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมมาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันเลยเนาะเด่นนะครับผมเด่นสี่กับห้านะ สี่กับห้านะครับสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าครับผม ห้าเจ็ด ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้า กันนะครับผมก็จะมีสี่สอง กันนะครับสี่หนึ่งห้าหนึ่ง สี่สองแล้วก็สี่หก ตัวฟันนะครับเป็นเลขสี่ ฟันสี่นะสี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้าแล้วก็ห้าแปด สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าแปดนะครับผม ต่อไปมาดูเลขสามตัว สามตัวนะครับก็จะมีสี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดแปดสี่ สี่เจ็ดเก้าสี่เจ็ดหนึ่ง สี่แปดเก้า สี่แปดหนึ่ง แล้วก็สี่เก้าหนึ่ง อ่ะโอเคครับผม ก็จบไปแล้วสำหรับ หุ้นนิเคอิภาคบ่าย เช้ากับบ่ายเด่นเหมือนกันเลยสี่กับห้า จะมาไหมวันนี้สี่กับห้า ทั้งเช้าแล้วก็ทั้งบ่าย ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ